นะครับเป็นอุโบสถหลังใหม่นะถ้าเป็นหลังเก่านะครับ จะมีจุดเด่นก็คือบันไดสามทิศ จะมีทิศเหนือ ทิศใต้และทิศตะวันออกนะ ทิศนี้จะเป็นทิศใต้นะครับ จะมีตัวมอมเนี่ยคอยเฝ้าบันไดอยู่
ตัวมอม
ตัวหมอมตัวนี้ตัวหมอมเหรอพญานาคอ๋อหมอมตอนแรกเข้าใจว่าตัวนาคนะ
ใช่ครับผม ตัวมอมเนี่ยก็จะมีความเชื่อว่ามีอิทธิฤทธิ์มากมาย อ๋อจะคล้ายๆนาคครับผม
เออนาคเหรอ
ใช่ตัวมอมนี้ก็จะมีความเชื่อว่ามีอิทธิฤทธิ์มากมายนะครับ แต่ว่าหลงในอำนาจของตัวเองหรือว่าโลภมากนั่นเอง ก็เลยไม่สามารถบรรลุขึ้นสู่สวงสวรรค์ได้นะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ตัวมอมนี่ก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับพญานาคนะ แต่เพียงว่าเขาไม่มีหงอนเท่านั้นเองนะครับ
อ่า
เดินไหวไหมในวันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่พญานาคอยู่นี่
ใช่อันนี้ก็เป็นทางด้านทิศตะวันออกนะครับผมก็จะเป็นพญานาคสามเศียรแบบนี้นะครับ อุโบสถหลังนี้นะด้านในก็จะประดิษฐานพระพุทธไตรโลกเชษฐ์อยู่ด้านใน
ว่ายได้ไหมหนู
ฮะ
อ่าแล้วผมมีจุดแนะนำอยู่ครับผม
มือว่า
ใช่อันนี้ไม่ใช่จุดที่จะแนะนำใช่
เป็นจุดตัวนำไหว้ไหว้สามที่ ทำเขาสามที่
จะมีจุดให้ลง กราบไหว้สำคัญสำคัญทั้งหมดสองจุดนะครับ ซ้ายมือจะเป็นอันนี้ทางด้านทิศเหนือนะครับ ที่เหนือจะเป็นนกหัสดีลิงนะ จะมีความเชื่อว่าจะนำพาดวงวิญญาณของคนเราเนี่ยขึ้นสู่สวงสวรรค์นะครับ มีลักษณะก็คือตัวเป็นนก หัวเป็นสิงห์มีงวงมีงาเหมือนช้างนะครับ
เขาเรียกเขาเรียกลิงเหรอ
นกหัสดีลิงนกหัสดี
รถรถมันสดิน
ใช่
เป็นการนานเลย